สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Thai Yo ทุกคนนะครับ หลังจากที่ เฮาฟาดเคราะห์ใหญ่ไปนะครับ <laughs> ถือหลอกแล้วกันซื้อเลขกับบ่ถึงนะครับกะสิ มาเฮ็ดบุญนะครับ ถวาย หลอดไฟโซลาร์เซลล์นี่ครับ เป็น ไฟส่องสว่างโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ ราคามันอันละพันกว่าบาท นะครับ หรือสองพันนี่ก็ยังบ่รู้ เนาะยังบ่ได้โอนเงินจ่ายเพื่อน <laughs> ซื้อต่อนะเพื่อนนะครับก็สิมามอบให้ พระอาจารย์อยู่วัดป่าครูบาวัดป่านะครับนี่เอาสองเรื่องมานะไอ้ตังไปสวัสดีครับก่อนไอ้ตังสวัสดีครับก่อนไอ้ตังสวัสดีครับกะเพรามาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่ะ
อ่า สวยไหมครับ โอเค
ค่ะเป็นภูเขียว พัดพัดพัด
เปิดแล้วเข้าไปกับ เอาไม่ถอดรองเท้าเหรอครับ พากันถอดรองเท้าก่อนมาถอดรองเท้านี่ มาถอดตรงนี้ โอเค กลับด้วยนะไปแล้วกราบพระด้วยนะครับ
อันนี้มา อันนี้มาละ
สาธุไอ้ตังสาธุนำเด้อ สาธุ
หาอีกข้างหนึ่งตัวทั้งสองข้างเดี๋ยวเอาตัวเดียว
ใส่ เอา
เอาใส่ไปเลย
โอ้โห ซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองครับ ปาดกะเพรากิน
บ่ได้คืนสนับ
บ่ได้คืนแล้วครับโอนไปแล้ว
บ่ได้รถบ่
กะเพรา
รถผู้ใดนะ
กะเพรา
อ๋อซื้อในเน็ตครับ ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้วครับ กะเพราตัวอ่อนมาเวียมาไว้มาไว้กับไอ้ตังปะตงปง
เอาอย่างนั้นเด้อ
มาอย่างนะ ยกมือขึ้น
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะโสตินังเปตานังอุปกัปปติจิตัง ปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิสันตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพี ปิโยวิวัสสันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภาวรันทารายโยสุขีติคายุโกภวะอภิวา นาชิเลสะเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง บาลัง สาธุเด้
สาธุสาธุ
อ ดีแมงเด้อไปสิไปติดให้เราไปตายที่นี่ มือใด ถือโกงมือใด
วันแม่ครับเอาเอาอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
คือมีแต่ฝุ่นเนี้ยคือมีมีแต่มีแต่ฝุ่นมีแนวเป็นแต่ย้ายจอกไทยหรอ
มาเทด้วยมา อ่ะพร้อม สาธุนบขึ้นนบมือขึ้นนบมือขึ้นสาธุ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับสิ่งที่หวังไว้ ปรารถนาประสบความสำเร็จความสำเร็จความสำเร็จเพียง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 
เพียงเพียงเพียง
แฮม
มันสวยแล้วใส่บ่ได้
เสียงบ่แน่นเลยไอ้ตังเฮ็ดเป็นวะ ตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาห้อยหน่อยอย่าเพิ่งอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเอาสิทุ เอารูปบังเดี๋ยวทุ หั่นกะเพรารูปได้ แล้วกะเพราเบิ่งมือเลย
ไอ้ตังไอ้ตังโอ้ย
พอพอแล้ว
สิบขาใช้ได้สิบขาใช้ได้ สิบขาใช้ได้
ห้าสี่บดี
โอเคครับทุกคน
สี่บ
ทำบุญแล้ว บริจาคไฟฟ้า
ดีหน่อย
เออไฟโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้พระที่เรา เอ่อร่วมปัจจัยมาเฮ็ดทาสีนะครับแต่ว่ายังทาสีไปแล้ว อันนี้พระศิวลีของผม นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ นะครับก็ เอาบุญมาฝากทุกคนนะครับถวายแสงสว่างขอให้ชีวิตนี้เจอแต่ความสว่างไสว นะครับ อย่าได้มีทุกขลาภคือผมเลย <laughs> โอเค ขอบคุณนี่ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมื้อนี้พาทุกคนมาทำบุญเนาะเพราะว่าพระอาจารย์เพิ่นบ่มีเพิ่นมีไฟฟ้าใช้อยู่แต่ว่าเพิ่นอยากเอาไฟ โซลาร์เซลล์มาส่องถนนนะครับให้ คนที่ไปมาเนี่ยได้สัญจรได้ใช้นะครับก็เลย ผมก็เลยร่วมบุญนะครับแล้วก็ไปบอกคุณแม่ ทางธรรมคนหนึ่งนะครับเพิ่นก็ ร่วมบุญมา อันหนึ่งแล้วผมก็อันหนึ่งนะครับประมาณ อ๋อคนละ
ไปปะ
พันกว่านะครับอืมก็เลย อันนั้นนะครับก็เลยเอาบุญมาฝากทุกคนนะครับผมโอเคสาธุก่อนไอ้ตังสาธุ สาธุค่ะ
สาธุค่ะ
กะเพราโต๊ะมาสาธุก่อนสาธุค่ะ สาธุก่อนสาธุโอเค เอาคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ก็พาไปถ่าย
สวัสดีค่ะ
แล้วตำรวจ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ตำรวจ
บ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายโอเค
ตำรวจ
ไอ้ตังบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
ไปตังบ๊ายบายก่อน